อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะฮะ ก็ทาง roller coin เนี่ย อาทิตย์นี้นะฮะ ก็มีในส่วนของเป็นการขุด บี ที ซี นะฮะ คูณสองนะครับ ซึ่งผมไม่มีคลิปจะลงฮะ <laughs> ก็เลยเลื่อนมาเจอ roller coin นะฮะ ก็สามนาทีที่แล้วนะครับ Double Reward Week นะฮะ ขุดเหรียญ Bitcoin ได้สองเท่านะฮะ ได้สองเท่านะครับ นี่ผมก็มาเช็คว่าเชิญเพื่อนเนี่ยผมได้ ผมได้กี่ซาโตชินะฮะ นี่คือมันได้คูณสองนะ ผมก็น่าจะได้จากการเชิญเยอะด้วยนะฮะ อืม ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการเล่นเนี่ย ก็เล่นเกมง่ายๆนะครับ นะ เล่นเกมง่ายๆ เราก็จะได้แรงขุดนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเล่นนะครับ ว่าเล่นยังไงนะฮะ ก็เลือกมาเกมหนึ่งครับที่เราชอบนะ แต่สามารถกดดูที่เกมนะฮะ ดูได้ว่าเราจะเอาแรงขุดเท่าไหร่นะครับ reward ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้คือ reward นะครับ เจ็ดแปดสี่ นะฮะ เจ็ดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้ก็คือ สี่เก้าห้า นะฮะ ตัวนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็เลือกเอาที่ชอบนะ ส่วนตัวผมชอบเกมนี้นะฮะ เล่นง่ายนะครับ แล้วก็ได้แต้มค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่ะ กดสตาร์ทไปเลยครับ ก็เกมจะเหมือนพวกเกม arcade ในคอมเก่าๆอ่ะคุณ เออ ประมาณนั้นนะฮะ ก็เหมือนเกมตู้อ่ะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ เคยเล่นในคอมนะฮะ เกมแบบนี้นะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แนว shooter นะ ปิ้ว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 ไปวันๆนะฮะ ไม่รู้นะเขาเรียกเกมแนว shooter หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เกิด เกิดทันอยู่นะฮะ แต่ไม่ได้ทันในสมัยที่มันมาใหม่ๆนะ อุ๊ย จะตายแล้ว อ่ะ ตายแล้ว อ่ะ ก็ตัวสุดท้ายพอดีเลย แต่ตายนะฮะ ก็กดตรง Gain Power นะครับ อ่ะ กดตรงนี้นะฮะ เอาจริงๆผมว่าเล่นในคอมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะควบคุมง่ายกว่านะ อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ก็แนะนำเกมอื่นก็ได้นะ ไม่ต้องมาเล่นเกมนี้นะฮะ แต่ว่าผมชอบนะ ในส่วนตัวนะครับ อ่ะ พอได้แรงขุดมานะฮะ เราทำยังไงนะครับ กดไปที่ Go Home หรือว่า Choose Game นะครับ Choose Game คือเลือกเล่นเกมต่อไปนะครับ แต่คนที่เข้ามาสมัครใหม่นะฮะ อาจจะยังไม่ได้เลือกขุดเหรียญนะครับ กดไปที่ Go Home นะครับ กดไปที่ Go Home กด My Power นะฮะ อ่ะ กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกนะครับ แนะนำเลือกเป็น Bitcoin นะครับ เพราะว่าการถอนเนี่ยจะได้ไวกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ เพราะตอนนี้ Dogecoin หรือ Ethereum เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะค่าถอนจะแพงกว่า ไม่ใช่ค่าถอนนะฮะ ขั้นต่ำในการถอนจะแพงกว่า เว็บนี้ไม่มีค่าถอนนะครับ หรือจะเลือกขุดเป็น Roller Token ก็ได้นะครับ เพื่อไปซื้อเครื่องขุดมาเป็นเครื่องขุดถาวรนะครับ การเล่นเกมเนี่ยจะมีเครื่องขุด หนึ่ง วัน สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันนะฮะ เป็นสี่เลเวลนะครับ เลเวลหนึ่งจะได้ในส่วนของแรงขุด หนึ่ง วันนะฮะ เป็นแบบเช่านะครับ ถ้าเราเล่นทุกวันเลเวลจะไม่หายไปนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นทุกวันนะ เลเวลเลยไม่ค่อยมีนะฮะ เรียกว่าผมแทบไม่ได้เข้ามาเล่นเลยดีกว่านะฮะ อ่ะ ก็เลือกตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ แล้วกด save นะฮะ แค่นี้นะฮะ แค่นี้ แล้วก็เลือกขุด Bitcoin นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในส่วนของการซื้อนะฮะ ซื้อ miner นะครับ ก็ตรงนี้นะฮะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ ว่าเรามีงบเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นก็ได้นะฮะ เว็บนี้ก็จำนวนวันคืนทุนก็เป็นปีเหมือนกันนะฮะ หนึ่งปีนะครับ ประมาณนะ โดยประมาณนะครับ มันมีความคุ้มต่างกันนะ มีคนเคยคำนวณมาอยู่นะฮะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจตรงนั้นนะครับ ผมเล่นขำๆนะ ไม่ได้จริงจังอะไรกับเว็บนี้มากนะฮะ ก็ใครจะเล่นนะฮะ กดไปที่เกมนะครับ แล้วก็เลือกเกมนะฮะ Next พี ซี Level เนี่ยคือ เลเวลของเครื่องคอมเรานะฮะ ถ้ามันเลื่อนเลเวลจำนวนวันจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ก็เล่นครบสิบเกมจะไปเลเวลสองนะครับ มันจะมีบอกเรื่อยๆนะครับ ว่าอีกกี่เกมนะฮะ เราจะอัพเลเวลนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ เกมก็มีให้เลือกเล่นเยอะแยะนะครับ เลือกเล่นกันได้นะฮะ ในส่วนการเชิญเพื่อนนะครับ กดมาที่นี่นะฮะ สามเหลี่ยมบนนะครับ Referral Program นะฮะ Referral Program นะครับ เราลิงก์ตรงนี้นะฮะ เอาไปแชร์หน้าเฟซนะครับ แชร์หน้าเฟซนะ ก็จะเชิญเพื่อนได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ เว็บนี้นะฮะ เป็นเว็บฟรีนะครับ ลงทุนได้นะฮะ แต่ก็แนะนำให้เล่นฟรีนะฮะ พอมาเล่นฟรีได้ เล่นฟรีก็จ่ายจริงเหมือนกันนะฮะ หรือมีเหรียญเหลือๆเข้ามาลงก็ลงได้เหมือนกันนะฮะ ขอโทษนะผมหาว แล้วก็ในส่วนของการถอนเนี่ย ผมก็เคยถอนแล้ว แต่ถอนเป็นเหรียญ Dogecoin นะฮะ อ๋อ เดี๋ยวนี้มันลดขั้นต่ำการถอนแล้วนะ ถอนมาขั้นต่ำสามสิบนะฮะ เลือกขุดเป็น Dogecoin ก็ได้นะครับ เมื่อก่อนการถอนขั้นต่ำมันจะเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ผมถอนไปหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับ เหรียญ Dogecoin นะ ก็เข้าเรียบร้อยนะฮะ อ่ะ มีทัน transaction ด้วยนะฮะ อืม แต่เก่าแล้วแหละ ผมถอนนานแล้ว ตั้งแต่วันที่ห้านะ เดือน เดือนไหนเนี่ย ผมลืมแล้ว ก็ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้นะฮะ ขั้นต่ำนะครับ หนึ่งหมื่นซาโตชินะครับ ผมขาดอีก หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ ถึงได้ถอนนะ เดี๋ยวถอนแล้วจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะฮะ ตัวนี้เป็นยอดการฝากนะครับ ผมเคยฝากเข้ามา หกหมื่นซาโตชินะครับ แต่เป็นเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะ ตอนนั้นยังไม่กี่บาทเองฮะ ไม่กี่ร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ